Dumbbell Hammer Curl นะครับ เป็นท่าที่สร้างกล้ามเนื้อบริเวณท่อนแขนด้านบนนะครับ แล้วก็จะได้บริเวณกล้ามเนื้อ ใกล้ๆกับ bicep นะครับ คืออันนี้ด้วยนะครับ ส่วนกล้ามเนื้อมัดรองนะครับ ที่ทำงานร่วมด้วยนะครับ จะเป็นกล้ามเนื้อท่อนแขนด้านล่างนะครับ ท่อนนี้ ส่วนข้อผิดพลาดในท่าฝึกนี้นะครับ โดยทั่วไปเนี่ยเราจะใช้น้ำหนักที่ น้ำหนักมากจนเกินไปนะครับ เลยทำให้เราเกิดอาการโยกนะครับ เวลาในจังหวะเล่น เราจะโยกนะครับ ใช้ลำตัวโยกช่วยนะครับสองก็คือ ไม่ล็อกศอกนะครับ จนศอกเนี่ยมาทางด้านหน้าลักษณะนี้นะครับ เราก็จะใช้กล้ามเนื้อหัวไหล่เนี่ยออกแรงช่วยนะครับ แล้วก็เกร็งต้นคอบ่าไหล่ด้วย เดี๋ยวเราจะมาจัดท่ากันนะครับ เริ่มจากเชิดอกขึ้นนะครับ บีบสะบักหลังนะครับ เกร็งหน้าท้องนะครับ อย่าลืม หยิบดัมเบลขึ้นมาครับ ถือดัมเบลในแนวตั้งนะครับ หายใจเข้าเกร็งหน้าท้องไว้ตลอดเวลานะครับ หายใจออกตอนยกขึ้นนะครับ ลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออก อย่าลืมเกร็งหน้าท้องนะครับสำหรับคนที่ ยืนเล่นนะครับ พยายามเกร็งหน้าท้องเพื่อไม่ให้ลำตัวโยกไปทางด้านหน้าและด้านหลังนะครับ เลือกใช้น้ำหนักที่เบานะครับ อย่าเล่นน้ำหนักที่มากเกินไป จำนวนครั้งเนี่ยอยู่ที่ 10-12 ครั้งนะครับ ส่วนจำนวนเซตเนี่ยอยู่ที่ 3-4 เซต ระหว่างเซตเนี่ยควรพัก 1 นาทีนะครับ เลือกใช้น้ำหนักกลางที่เล่นได้จำนวน 10-12 ครั้งครับ